สวัสดีค่ะ ครูธีรยาสิทธิประวัติจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสองค่ะหรือเรียกเล่นๆว่าครูแตนนะคะ ครูเป็นครูสอนวิชาสุขศึกษาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสังคมดีสุขภาพดีค่ะ พูดถึงสังคมพูดถึงสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยส่วนมากเราก็จะนึกถึงบรรยากาศของต้นไม้ของนกของสิ่งต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข แล้วก็อยากจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนานๆมากๆใช่ไหมคะแต่ในสภาพความเป็นจริงแล้วในปัจจุบันสังคมสิ่งแวดล้อมเรา มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะว่าสังคมสิ่งแวดล้อมเรามันมีหลากหลายรูปแบบ มันเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมที่มีทั้งความแออัด แล้วก็มีทั้งความหลากหลายอีกหลายๆอย่างค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสังคมดีสุขภาพดี ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางสุขภาพค่ะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางสุขภาพนั้นนะคะเราก็จะ เรียนรู้กันถึงเรื่องของคำว่าสิ่งแวดล้อมก่อน สิ่งแวดล้อมนั้นเราก็จะมีสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่น้ำลำคลอง ต้นไม้ป่าไม้ต่างๆ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เราสร้างขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของบ้านเรือน เรื่องของรถรา เรื่องของยานพาหนะต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราจะพบเจออยู่เป็นประจำค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันเรามารู้จักกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในประเทศไทยก่อนนะคะ ว่าประเทศไทยเรานั้นปัจจุบันนี้สถานการณ์สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ในปัจจุบันนี้เราได้มีการทำการวิจัยแล้วก็เก็บข้อมูลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการจัดทำรายงานสถานการณ์คุณภาพสิ่งแวดล้อมไว้นะคะ ในปัจจุบันนี้เราจะพบเลยว่าปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่สำคัญมากๆ ก็จะมีอยู่สี่ประเภทค่ะประเภทแรกนะคะจะเป็นในเรื่องของฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือที่เราเรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของขยะพลาสติก ประเด็นที่สามก็จะเป็นเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์ และประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องการกัดเซาะของชายหาดชายทะเลนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูในสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในประเทศไทย ประเด็นปัญหาที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็น Talk of the Town เลยที่เราคุยกัน แล้วก็เรียนรู้กันมาโดยตลอดนะคะ ก็คือปัญหาของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมองว่ามันจะเกิดในเมืองใหญ่ จะมีปัญหามลภาวะทางอากาศที่มีปัญหามากๆ เราก็จะมองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของการจราจรที่แออัดหนาแน่นหรือเกิด ในเขตพื้นที่อุตสาหกรรมต่างๆนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วปัจจุบันนี้มันไม่ได้เฉพาะในเมืองใหญ่เท่านั้นในต่างจังหวัดก็จะมีปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นี้นะมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะประเทศไทยแล้วเท่านั้นมันเป็นปัญหาไปทั่วโลกเลยแล้วมันก็ส่งผลต่อสุขภาพของคนเรา ทุกๆคนด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้กันต่อไปค่ะอีกปัญหาหนึ่งนะคะซึ่งก็จะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งมองว่าปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ภาครัฐก็ร่วมกันรณรงค์มากๆก็เรื่องของขยะพลาสติกค่ะเราจะมีการรณรงค์เรื่องของการงดใช้ถุงพลาสติกต่างๆมากมายและพวกเราก็ตอบสนองตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเรามาดูนะคะว่าปริมาณของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นเนี่ย เชื่อไหมว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการเก็บรวบรวมไว้มีจำนวนถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม ล้านตันทีเดียวนะคะแล้วก็จะพบว่าเป็นพลาสติกที่อยู่ในชุมชนถึง สอง ล้านตันทีเดียวค่ะซึ่งเราก็จะมีบางส่วนที่นำมาเป็นรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วก็ยังมีส่วนที่เหลือซึ่งต้องเหลือไปต้องทำลายอีกต่างๆอีกมากมายก็ทำให้เกิดมลภาวะแล้วก็มลพิษในเรื่องของขยะพลาสติกค่ะ จะมีงานวิจัยที่เขารวบรวมกันไว้นะคะว่าคนไทยเนี่ยสร้างขยะมากเท่าไหร่เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยค่ะสร้างขยะวันหนึ่งอ่ะถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า กิโลกรัมต่อคนเลยทีเดียวนักเรียนลองคิดดูสิว่าหนึ่งคนเนี่ยสร้างขยะต่อวันเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งห้า กิโลกรัมแล้วถ้ารวมขยะกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะถึง เจ็ดจุดหก หมื่นตันเลยนะคะในในในเรื่องของขยะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ยังมีในเรื่องของการนำขยะเนี่ยกลับมาใช้มารีไซเคิลอะไรต่างๆได้เป็นบางส่วนแต่อีกบางส่วนน่ะมันก็ต้องเป็นขยะที่ไม่สามารถที่จะ ทำลายได้ด้วยความรวดเร็วซึ่งมันทำให้เกิดปัญหามลพิษของขยะเกิดขึ้นค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหามากๆก็คือเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะขยะอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปริมาณของเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชนก็ได้นะคะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีปริมาณของเสียถึงประมาณ หกแสนสามหมื่นแปดพัน ตันทีเดียวซึ่งมันก็เพิ่มขึ้นมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงร้อยละ สามจุดสอง แล้วเราก็มองว่าในปี หกสิบสอง ซึ่งมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแต่ยังไม่มีข้อมูลที่ออกมาแน่นอนเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอนนะคะโดยเฉพาะส่วนประกอบของของเสียอันตรายนั้นน่ะร้อยละ หกสิบเก้า ก็จะเป็นซากของผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและก็อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีผลต่อสุขภาพของคนเราซึ่งเราจะได้ไปเรียนรู้กันต่อไปในลำดับถัดไปค่ะ ในเรื่องของสถานการณ์อีกหนึ่งสถานการณ์ก็คือเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งทะเลซึ่งตรงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของชายฝั่งทะเลของเราโดนกัดเซาะไปทำให้ชายฝั่งพื้นที่ที่เป็นชายหาดต่างๆมันก็ลดลงไปนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วก็เกิดภัยพิบัติที่รุนแรงได้ด้วยนะคะจากสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในประเทศไทยที่พูดมาเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นในแค่ สามสี่ เรื่องเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าในเรื่องของน้ำเน่าเสียเรื่องของอะไรต่างๆอีกมากมายตรงนั้นนะคะมาทำให้เกิดเป็นมลภาวะและมลภาวะนั้นนะมันก็ทำให้เกิดเป็นมลพิษซึ่งมลภาวะนั้นนะคะมันก็จะเกิดขึ้นจากธรรมชาติสร้างขึ้นมาหรือเกิดจากน้ำมือมนุษย์เราก็เป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้กันในเรื่องของมลพิษต่างๆค่ะตัวแรกเราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของมลพิษทางดินก็คือความสกปรกของดินที่มีขยะมูลฝอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์และสิ่งปฏิกูลหรือน้ำมันเครื่องที่ทำให้แบบดินมันมีเชื้อโรคแล้วก็มีไข่พยาธิมีหนอนพยาธิมีปรสิตอะไรต่างๆรวมถึงมีสารพิษสารเคมีต่างๆที่จะอยู่ในดินแล้วก็จะเป็นตัวที่กลับมาทำลายพวกเราค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องของมลพิษทางน้ำก็เป็นสภาพน้ำที่มีขยะมูลฝอยมีสิ่งปฏิกูลมีสารพิษมีสารเคมีเจือปนมีซากพืชซากสัตว์ที่ถูกทิ้งมาจากบ้านเรือนของเราหรือจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ทิ้งลงมาทำให้เกิดเป็นมลพิษทางน้ำค่ะแล้วก็ที่เราลืมไม่ได้เลยตรงนี้เป็นปัญหามากๆก็คือเรื่องของมลพิษทางอากาศนะคะมันก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือการเผาไหม้จากควันท่อไอเสียควันจากโรงงานการเผาป่าแล้วก็เมื่อเราสูดเข้าไปเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจที่เป็นอันตรายแล้วก็ทำให้เกิดโรคต่างๆเช่นโรคหอบหืดโรคมะเร็งปอดแล้วก็เป็นอันตรายต่อระบบประสาทสมองด้วยนะคะก็พวกเราก็เจอปัญหาตรงนี้กันอยู่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราพูดกันไปซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทยแล้วก็เป็นปัญหาไปทั่วโลกเลยค่ะ ในเรื่องของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นนะคะเขาบอกว่าเมื่อเราหายใจเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปที่ระบบทางเดินหายใจของเราในส่วนล่างแล้วก็ถุงลมของเราทำให้เกิดเป็นผลกระทบต่อสุขภาพแบบเฉียบพลันก็คือเป็นณเวลานั้นเลยก็ได้หรือบางคนก็จะเกิดการเป็นผลเรื้อรังก็คือมีการสะสมสะสมไว้แล้วก็ทำให้ป่วยเป็นเรื่องของโรคเรื้อรังแต่มีอาการป่วยในเรื่องของระบบหายใจเรื่องของหลอดเลือดอะไรต่างๆก็สุดท้ายเนี่ยมันก็มีผลถึงกับชีวิตของคนเราได้ด้วยค่ะซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะเขาก็ได้ให้ข้อมูลในเรื่องของมลพิษทางอากาศไว้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะคะว่ามลพิษทางอากาศทำให้คนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรถึงเจ็ดล้านคนต่อปีค่ะด้วยโรคไม่ติดต่อนะคะแล้วก็มลพิษทางอากาศยังทำให้คนเสียชีวิตมากถึง สี่จุดสอง ล้านคนโดยเฉพาะมลพิษทางอากาศจากการหุงหาอาหารในครัวเรือนการเผาไหม้เชื้อเพลิงแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆก็จะมีผลทำให้คนเสียชีวิตได้ถึง สามจุดล้านคนต่อปีเช่นเดียวกันค่ะแล้วนักเรียนเชื่อไหมคะว่าประชากร เก้า ใน สิบ คนหายใจเอาอากาศที่มีมลพิษเข้าไปในร่างกายทำให้มีฝุ่นมีเขม่าดำๆเข้าไปเกาะอยู่ที่ขั้วปอดของเราทำให้มีปัญหาในเรื่องของระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดต่างๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของมลพิษของเราแล้วก็กลับไปดูแลสุขภาพค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะคือมลพิษทางทะเลค่ะมลพิษทางทะเลนั้นก็คือเกิดจากการทับถมของตะกอนที่พัดพาเอา แม่น้ำสายต่างๆเนี่ยพัดพาเอาขยะต่างๆมาลงทะเลหรือก็อาจจะเกิดจากเรื่องของการ รั่วของน้ำมันบนเรือต่างๆหรือการปล่อยน้ำโสโครกจากบ้านเรือนอะไรต่างๆค่ะซึ่งมลพิษทางทะเลเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ในปัจจุบันนี้ก็มีเกิดขึ้นเยอะมากอย่างเช่นเราจะเห็นว่ามีคราบน้ำมันอยู่ในทะเลทำให้สัตว์ต่างๆปะการังต่างๆนั้นน่ะต้องแบบไม่เจริญเติบโตหรือเสียชีวิตไปหรือความสกปรกของชายหาดเราก็ไม่สามารถที่จะไปเล่นน้ำอะไรต่างๆได้นะคะซึ่งขยะในทะเลนั้นน่ะเขาบอกเลยนะคะว่ามันมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้บดบังทัศนียภาพที่สวยงามสร้างความเสียหายให้กับสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลแล้วก็เราจะได้ยินข่าวเรื่องของลูกพยูนลูกของปลาวาฬเรื่องของเต่าทะเลที่ว่าต้องเสียชีวิตเพราะว่าเขาอะได้กินพวกพลาสติกขยะต่างๆในทะเลไปซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาของมลพิษทางทะเลซึ่งปัญหาของมลพิษทางทะเลนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมีแหล่งกำเนิดมาจากชายฝั่งก่อนก็คือจากชุมชนทิ้งเอาเอาขยะของเสียลงไปหรือจากมลพิษจากทางการเกษตรนะคะการปลูกผักอะไรต่างๆแล้วก็ใช้สารเคมีก็จะไหลลงไปในทะเลได้หรือมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยสารอะไรต่างๆลงไปในแม่น้ำแล้วก็ไหลลงไปสู่ทะเลหรือมลพิษจากท่าเรือหรือสะพานปลาซึ่งเขาก็จะมีการไม่จำกัดของเสียที่ถูกต้องตามตามตามที่ควรจะทำนะคะก็ทำให้เกิดของเสียที่ไหลลงทะเลค่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของมลพิษที่มันเกิดจากแหล่งที่อยู่ในทะเลเลยอย่างเช่นว่าการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติมันก็จะมีปัญหาเรื่องของสารเคมีอะไรต่างๆที่อาจจะรั่วไหลออกมาอยู่ในทะเลของเราหรือการรั่วไหลของน้ำมันซึ่งมันจะเกิดขึ้นอยู่ในตัวทะเลนะคะหรือว่าเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำเปลี่ยนสีที่เราเรียกว่า ขี้ขี้ปลาวาฬนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของมลพิษจากการขุดร่องน้ำอีกก็นี่ก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดมลพิษทางทะเลค่ะอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นเรื่องของมลพิษทางความร้อน เชื่อเลยนะคะว่าเราอะ ประสบกับปัญหานี้แน่นอนเมืองไทยเป็นเมืองร้อนแล้วก็ร้อนมากเช่นที่ครูยืนอยู่ขนาดนี้ความรู้สึกตอนนี้ก็คือมันก็ร้อนอะร้อนจนเหงื่อไหลแล้วก็รู้สึกอะมันก็จะอึดอัดแล้วก็จะรู้สึกรำคาญตัวเหนียวตัวไปหมดเลยซึ่งมลพิษทางความร้อนเนี่ยมันก็จะมีจากหลากหลายสาเหตุมากๆเลยมันก็จะเป็นอะไรที่อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มันจะมีผลต่อชีวิตของคนเรานะคะในการทำงานอะไรต่างๆมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบว่าหงุดหงิดรู้สึกรำคาญรู้สึกแบบว่าอารมณ์มันจะฉุนเฉียวได้เพราะความร้อนด้วยสังเกตเลยนะคะคนเราเนี่ยอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายๆตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความร้อนเรื่องของอากาศที่มันแบบทำให้คนรู้สึกหงุดหงิดมากๆค่ะแล้วก็ยังมีผลต่อสุขภาพด้วยก็คือในเรื่องของอ่าเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราถ้ามีการสูญเสียน้ำมากเกินไปมันก็จะทำให้ เกิดโรคต่างๆขึ้นมาได้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของมลพิษทางความร้อนนะคะอีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของมลพิษทางเสียงมลพิษทางเสียงนะคะมลพิษทางเสียงเนี่ยถ้าถ้าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือเสียงที่นักเรียนชอบใส่อยู่ในหูฟังของนักเรียนนั่นเองถ้านักเรียนเปิดเสียงที่ดังเกินไปมันก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพในช่องหูของนักเรียนค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีมลพิษทางเสียงที่เกิดขึ้นจากสิ่งอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเสียงก่อสร้างเสียงเครื่องยนต์ต่างๆนะคะหรือเสียงที่บอกว่านักเรียนไปดูคอนเสิร์ตแล้วมันดังมากๆเกินไปก็ทำให้หูอื้อต่างๆขึ้นมาได้แล้วก็จะทำให้ส่งผลต่อเรื่องของแก้วหูของเราได้ด้วยนะคะซึ่งผลกระทบของมลพิษทางเสียงนั้นมันก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนเราที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของหูอื้อแล้วก็อาจจะทำให้ถึงหูหนวกได้ด้วยนะคะในเรื่องของจิตใจก็จะมีผลเช่นเดียวกันค่ะถ้าเกิดเราได้ฟังเสียงดังๆมากๆจนเกินไปเนี่ยจะเกิดความรู้สึกรำคาญหงุดหงิดแล้วก็อาจจะนอนไม่หลับแล้วมันก็จะรบกวนในเรื่องของการติดต่อการประสานงานลดประสิทธิภาพในการทำงานแล้วเมื่อเราเกิดความเครียดเนี่ยมันก็จะส่งผลไปที่เรื่องการทำงานของระบบทางเดินอาหารของเราก็คือเรื่องของกระเพาะอาหารของเราหรือขึ้นไปที่สมองของเราก็ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้เพราะฉะนั้นแค่เสียงดังจนเกินไปที่ทำให้เรารู้สึกรำคาญและหงุดหงิดมันก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคนเราได้นะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของเราให้ดีค่ะทีนี้เราจะมาดูต่อกันว่าจากมลพิษเหล่านั้นนะคะอะไรเป็นปัจจัยอะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมในเรื่องต่างๆที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสิ่งแรกก็คือเรื่องของการเพิ่มของประชากรที่มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เกิดความต้องการในเรื่องของการอุปโภคบริโภคเรื่องของที่อยู่อาศัยที่มันมากขึ้นพื้นที่ทำการเกษตรก็ต้องการมากขึ้นชุมชนก็จะเกิดความแออัดมากขึ้นสภาพก็เกิดความเสื่อมโทรมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะโดยเฉพาะสังคมเมืองเนี่ยเราจะเห็นชัดมากเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคของประชาชนในปัจจุบันเนี่ยจะนิยมความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะการขนส่งสินค้าต่างๆปัจจุบันเนี่ยค่ะบางทีเราไม่ได้ออกไปซื้ออาหารเองแต่เราใช้วิธีการสั่งสินค้าออนไลน์สินค้าออนไลน์ก็จะมาส่งที่ที่บ้านเราตรงนี้ค่ะเขาบอกว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดปริมาณขยะมูลฝอยที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ในประเด็นที่สองนะคะในเรื่องของปัจจัยและสาเหตุก็คือเรื่องของพฤติกรรมการทำลายสิ่งแวดล้อมการขาดระเบียบวินัยการขาดจิตสำนึกในการดูแลดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นว่าการทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองก็คือขยะจากบ้านเราเราไม่สนใจบ้านเราสะอาดแต่เราทิ้งลงน้ำอันเนี้ยก็เรียกว่าเป็นการขาดจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมหรือพื้นที่สาธารณะต่างๆนะคะ ในเรื่องของตรงนี้ค่ะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของขยะต่างๆมากมายวันนี้ครูก็จะนำปัญหาของขยะอันหนึ่งที่อยากให้พวกเราได้ได้รับรู้ได้เรียนรู้ก็คือขยะที่เกิดจาก ตัวเราที่นำไปทิ้งโดยเฉพาะขยะในทะเลขยะในทะเลนั้นนะคะตอนนี้เป็นปัญหามากๆมันก็เกิดจากการที่เราเนี่ยไปนั่งพักผ่อนอยู่ริมทะเลมันมีข้อมูลที่เขานำไปเก็บเก็บข้อมูลไว้เลยนะคะว่า จากการพักผ่อนชายทะเลเนี่ยเป็นการสร้างขยะเพิ่มขึ้นมากๆเลยแล้วขยะที่เราเอาไปนั่งกินนั่งสนุกสนานสังสรรค์กันอยู่อยู่ริมทะเลส่วนมากก็จะเป็นพวกขยะพลาสติกเป็นกล่องใส่อาหารเป็นขวดน้ำเป็นแก้วน้ำอะไรต่างๆรวมถึงกระป๋องอะไรต่างๆพวกนี้นะคะมันก็จะเป็นพลาสติกที่ทำลายแล้วก็ย่อยสลายได้ด้วยยากมากๆแล้วตรงนี้ค่ะขยะในทะเลเนี้ยมันก็อาจจะพัดพาลงไปในทะเลก็ทำให้เกิดเป็นมลภาวะในทะเลเสร็จแล้วนะมันก็ส่งผลถึงเรื่องของการบริโภคของคนเพราะเนื่องจากว่าพอขยะไหลลงไปในทะเลสัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลมันก็จะมีการดูดซึมหรือกินในเรื่องของพลาสติกต่างๆเข้าไปในตัวสัตว์ด้วยซึ่งในตัวสัตว์นั้นนะคะมันก็เราเราก็จะบริโภคปลาบริโภคอะไรต่างๆเข้าไปมันก็ทำให้เราเนี่ยก็ได้รับสารพิษสารเคมีในเรื่องของพลาสติกต่างๆที่เข้าอยู่ในร่างกายของเราสะสมไปด้วยนะคะซึ่งในเรื่องของการทิ้งขยะเนี่ยนะคะลงในทะเลเนี่ยประเทศไทยขอบอกเลยนะคะว่าเราติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกเลยนะคะว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ห้าของขยะในทะเลที่มีมากที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้รู้แล้วเราก็ต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไม่เอาขยะต่างๆไปทิ้งในทะเลนะคะ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของปัจจัยและสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมทำให้เกิดมลพิษทางน้ำทางอากาศทางดินต่างๆขึ้นมานะคะอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการเกษตรมีการใช้สารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆเกิดขึ้นมากแล้วก็เกิดการสะสมก็ทำให้เกิดเป็นตัวที่สะสมอยู่ในพืชผักอะไรต่างๆแล้วเราก็นำไปกินนำไปใช้มันก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาการจราจรแล้วก็ควันพิษจากเครื่องยนต์ค่ะตรงนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นควันต่างๆที่เป็นมลภาวะเป็นมลพิษมากๆเป็นเรื่องที่ภาครัฐและพวกเราทุกคนต้องให้ความสำคัญแล้วก็หันมาใส่ใจในเรื่องของมลภาวะเรื่องของการจราจรต่างๆค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการเผาไหม้การก่อสร้างต่างๆที่ทำให้เกิดฝุ่นนะคะการก่อสร้างตึกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็จะมีทำให้เกิดฝุ่นที่มันฟุ้งโดยเฉพาะตึกสูงฝุ่นก็จะฟุ้งมาแล้วเราอยู่ข้างล่างฝุ่นต่างๆเนี่ยมันก็จะลงมาหาพวกเราเราก็สูดเข้าไปในร่างกายเราทำให้เกิดเป็นมลภาวะหรือการเผาขยะเผาไหม้อะไรต่างๆก็เป็นควันพิษเกิดขึ้นมาได้อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยในเรื่องของปัจจัยและสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เกิดเป็นขยะอันตรายเป็นขยะที่เป็นขยะเราเรียกว่าขยะมลพิษที่เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะซึ่งตรงนี้มันก็ทำส่งผลทำให้เกิดในเรื่องของภาวะโลกร้อนได้ด้วยค่ะในเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะก็อยากให้พวกเราให้ความสำคัญมากๆเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าทำลายสุขภาพของคนเราได้ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนบางคนแต่เรื่องเหล่านี้เราต้องเรียนรู้ครูก็อยากให้นักเรียนได้ลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ว่าขยะอะไรที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะซึ่งตรงนี้อยากให้ทุกคนได้ให้ความสำคัญแล้วก็ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าในประเทศเราในจังหวัดต่างๆมันจะมีเรื่องของการร้องเรียนเรื่องของมลพิษอยู่มากมายและจังหวัดที่นักเรียนอยู่เนี่ยค่ะมันมีเรื่องของการร้องเรียนเรื่องของมลพิษมลภาวะอะไรอย่างไรบ้างวันนี้นะคะครูมี คิว อาร์ Code ให้นักเรียนได้ลองไปสแกนแล้วไป search ดูแล้วก็ไปคลิกหาจังหวัดของนักเรียนนะคะว่าจังหวัดที่นักเรียนอยู่นั้นมันมีเรื่องของการร้องเรียนเรื่องมลพิษมากน้อยเพียงใดแล้วมีเรื่องอะไรบ้างนักเรียนลองไปศึกษาดูตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าในเรื่องของมลภาวะเรื่องของมลพิษนั้นนะมันมีอยู่ทั่วประเทศมันมีอยู่ทุกจังหวัดแต่มากน้อยแตกต่างกันไปอยากให้นักเรียนไปลองใช้ตรงนี้เป็นข้อมูลในการเรียนรู้เรื่องของภาวะมลพิษนะคะแล้ววันนี้ครูก็จะครูก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้นักเรียนได้รับชมมันเป็นคลิปวิดีโอซึ่งจะเป็นเรื่องของมลพิษสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คนคนเราเสียชีวิตอย่างทั่วโลกเลยค่ะซึ่งเขาบอกว่าปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมตรงนี้ทำให้คนเสียชีวิตมากกว่าโรคติดต่อค่ะซึ่งเดี๋ยวครูให้พวกเราลองเข้าไปดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราพากันเข้าไปดูเลยค่ะ
รายงานในวารสารการ แพทย์ The Lancet ชี้ว่า
The key takeaway from the report is that pollution damages human health, not just the environment.
มลพิษเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยแก่คนนอกเหนือไปจากผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมค่ะ แอนดรูว์ แมคคาราเตอร์แห่ง Pure Earth กล่าวว่ามลพิษทางสิ่งแวดล้อมได้ฆ่าชีวิตคนมากกว่าสงครามและความอดอยาก มากกว่าโรค มาลาเรียโรค
The other takeaway is that the mortality rate is primarily affecting people who have the most trouble getting help.
เอดส์และ วัณโรค ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญกล่าว ว่าอัตราการเสียชีวิตจาก มลพิษทางสิ่งแวดล้อมสูงในกลุ่ม คนที่ไม่มีทางเข้าถึงความ
In twenty fifteen, pollution-related diseases account deaths, nine point six nine percent is in low and middle-income countries.
ช่วยเหลือ ดรอลูโซ จีอเดยี แ ห่ง World Bank Group กล่าวว่าในปีคศสองพันสิบหก
That's big.
มลพิษ ทางสิ่งแวดล้อมเป็น
It's big in terms of the distribution of the problem.
สาเหตุให้คนเสียชีวิตถึงเก้าล้านหกแสนคน
Put it in plain speak,
และ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของจำนวน
the distribution is unfair.
คนที่เสียชีวิตนี้อยู่ในประเทศ
The researchers say are blamed for making pollution harder to fight.
รายได้ต่ำและราย ได้ปานกลาง เขาถือว่านี่เป็นปัญหาใหญ่และไม่ ยุติธรรมที่คนใน
Human beings are wired to respond to immediate threats.
ประเทศยากจนเสียชีวิตมากกว่าคนในประเทศร่ำรวยจากมลพิษทางสิ่งแวดล้อม
Infectious diseases like Zika, like dengue,
ดรฟิลิปแลนดริเกนผู้เชี่ยวชาญแห่งวิทยาลัย
infectious diseases quickly and obviously sick really get the public's
การแพทย์เมาท์ไซ ไนกล่าวว่าคนเราจะตอบสนองทันทีต่อโรคภัยที่กำลังคุกคามและทำให้คนเจ็บ
By contrast, non-communicable disease, chronic diseases that cause pollution,
ป่วยอย่างเห็นได้ชัดอาทิการระบาดของโรคซิกาและโรคไข้เลือดออก
learning disabilities, cancer,
และในทางตรงกันข้ามโรคที่ไม่ติดต่อโรค
chronic lung disease,
เรื้อรังที่เกิดจากมลพิษความบกพร่องทางด้านความ
take years to play out. The connection between cause and effect
สามารถในการเรียนรู้มะเร็งโรคปอดเรื้อรังโรคเหล่านี้
is not visible, and people put it
ใช้เวลานานหลายปี กว่าจะเห็นผลกระทบ
in the back of their mind.
ทำให้คนตอบสนองต่อโรค
So the report tries to break down the problem into smaller parts.
เหล่านี้ต่างไปจากโรคติดต่อร้ายแรงค่ะ
There's air pollution, water pollution, soil,
รายงาน ผลการวิจัยในวารสารการแพทย์ The Lancet ได้แยกย่อยปัญหามลพิษออก
and workplaces.
เป็นส่วนๆ
Within each of those categories,
ริชาร์ดฟูลเลอร์แห่ง Lancet Commission กล่าวว่าปัญหา
there tend to be the same kind of problems that show up again and again.
มลพิษแยกย่อยเป็นปัญหา มลพิษ ทางอากาศมลพิษทาง
And this is how we should look at pollution.
Like the pervasive air pollution in India and China.
น้ำ มลพิษในดิน และมลพิษ ในสถานที่ทำงาน และในแต่ละประเภท
India has become
ของมลพิษมักจะเป็นปัญหา
And this is how we should look at pollution.
Like the pervasive air pollution in India and China.
เดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างปัญหามลพิษ ทางอากาศในประเทศจีน
India has become vastly more dangerous over the last ten years because of the air pollution.
และอินเดีย ค่ะ การ์ดเนอร์แฮร์ริสแห่ง New York Times กล่าวว่าปัญหา
Dangerous in a way that we've really never seen on the planet.
มลพิษ ทางอากาศ ทำให้คุณภาพอากาศในอินเดียเป็น
In other places, it's ground pollution by lead, hazardous waste that sticks around for years.
อันตรายต่อสุขภาพ มากขึ้นอย่างไม่เคย เป็นมาก่อน ตลอดช่วง ยี่สิบปีที่ผ่านมาค่ะและในส่วนอื่นๆของโลก
Soil pollution toxicants don't break down, they stay in the soil
ปัญหามลพิษในดินเพราะ การปนเปื้อนของสารตะกั่วและขยะสารพิษอื่นๆจะ
and can continue to poison people for
ยังคงอยู่ในดินอีกนานหลายปีริชาร์ด
generations.
Soil pollution toxins don't break down, they stay in the soil,
ฟูลเลอร์แห่ง Lancet Commission กล่าวว่ามลพิษใน ดินจะไม่สลายหายไป สารพิษเหล่านี้จะยังคงอยู่ใน
and they continue to poison people for
ดินและเป็นพิษต่อสุขภาพของคนไปอีกหลายชั่วอายุ
generations.
Everyone involved says things are getting better, but also that a lot of damage has already been done.
คน แม้ว่า คนจำนวนมาก อาจจะมองว่าปัญหา มลพิษทางสิ่งแวดล้อมดี ขึ้นแต่ว่ามลพิษเหล่านี้ก็ได้สร้างความเสียหายขึ้นแล้วมากมายเช่นกัน โจเฮสแห่ง
Way to go. Kid,
Pure Earth กล่าวว่าไม่ว่าคุณจะไปที่ใดก็ตามไม่มีพ่อแม่คนใดที่อยากให้ลูกได้รับสารพิษ
parents never want to see their kids dead.
อันตราย
A kid who has brain damage from lead poisoning is never gonna have the full potential of his life.
เด็กที่สมองได้รับ ความเสียหายจาก สารตะกั่วจะ ไม่มีทาง พัฒนาได้เต็มศักยภาพเพราะไม่มีทางแก้ไข ได้แต่ว่าสามารถ
They can't be fixed,
ป้องกันได้เพื่อให้
but it can be prevented and the next kid can be protected.
เด็กคนอื่น จะได้รับการป้องกัน
The Lancet report urges nations to set specific five,
รายงานใน วารสารการแพทย์ The Lancet เกี่ยวกับปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมกับ
ten-year and beyond targets to make the problem more manageable.
สุขภาพของคน ได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆ ตั้ง เป้าหมายในการแก้ปัญหาเป็นการเฉพาะอย่างน้อย
Kevin Enos, V O A News.
ห้า ปีหรือ สิบ ปี หรือนานกว่านั้น เพื่อจัดการกับปัญหามลพิษอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
จากเรื่องคลิปวิดีโอที่ครูให้นักเรียนดูนั้นนะคะ ครูก็มีคำถามที่จะมาถามนักเรียนว่าจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนดูนั้นนะนักเรียนได้แง่คิดและได้มุมมองอะไรเกี่ยวกับมลพิษกับสุขภาพบ้าง ในคลิปวิดีโอจะบอกไว้เลยนะคะว่าเรื่องของมลพิษนั้นนะทำให้คนเสียชีวิตได้มากกว่าโรคติดต่อบางโรค เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันต้องมีความสำคัญมาก นักเรียนลองหาคำตอบนะคะว่านักเรียนได้แง่คิดและได้มุมมองอะไรจากมลพิษกับสุขภาพจากคลิปวิดีโอนี้ และนอกจากนี้ค่ะ ครูก็มีการบ้านที่อยากจะให้นักเรียนได้ลองไปสำรวจก็คือนักเรียนไปสำรวจชุมชนของตนเองว่าในชุมชนของนักเรียนนั้นมีปัญหามลพิษในด้านใด และอะไรเป็นสาเหตุของปัญหามลพิษนั้นบ้าง เสร็จแล้วอีกหนึ่งประเด็นค่ะ อยากให้นักเรียนลองหาคำตอบเพิ่มเติมก็คือปัญหามลพิษที่มีผลต่อสุขภาพของนักเรียนและคนในชุมชนนั้น มันมีอะไรอย่างไรบ้าง นักเรียนลองหาคำตอบดูนะคะ แล้วลองส่งคำตอบให้ครูดู หรือให้กับคุณครูผู้สอนในชั้นเรียนของนักเรียน แล้วก็เราจะมาร่วมหาวิธีการแก้ไขในเรื่องของมลพิษและมลภาวะกันต่อไปค่ะ ในวันนี้ครูก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน